เซีย
เด็กๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวริศฟาร์มอีกแล้วค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะพาทุกคนมารับชมการทำบ่อเลี้ยงปลาดุกค่ะจำนวน 500 ตัวนะคะ ตามเจี๊ยบไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากการขุดบ่อก่อนเลยค่ะ เสียมกับจอบนะคะ อุปกรณ์ในการขุดบ่อเรา
ขนาดของบ่อที่เราขุดไว้นะคะ ก็ความกว้างเมตร 80ค่ะ ความยาวก็ 3 เมตร
เริ่มต้นของการทำบ่อปลาดุกนะคะ เราอยากอยู่แบบพอเพียงค่ะ เรามีผัก ปลูกผักไว้กินเอง เลี้ยงไก่ไข่ไว้กินเองนะคะ เราก็เลยเริ่มที่จะทำบ่อปลาดุกไว้ทำอาหารเองค่ะ เราก็ใช้เวลาว่างหลังจากรีดนมเสร็จนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็รอบเย็นค่ะในการทำ ต่อมาทำการติดผ้าสแลมค่ะทำร่มไว้ให้บ่อปลานะคะ เพราะว่าบริเวณที่เราขุดบ่อปลามันไม่มีต้นไม้ค่ะ มันอาจจะร้อนเกินไป อาจจะทำให้ปลาตายได้ค่ะทำการติดผ้าสแลมนะคะ
ติดผ้าสแลมเสร็จแล้วเราก็ทำการปูพลาสติกรองบ่อค่ะ เราซื้อมาในราคาเมตรละ 40 บาทค่ะ อยู่ที่ร้านการเกษตรนะคะ ปูเสร็จแล้วให้ใช้ดินทับขอบพลาสติกไว้ด้วยนะคะ จากนั้นให้ทำการติดผ้าแยงด้วยนะคะ รอบบ่อเลยจ้า เพื่อป้องกันปลาออกนะคะ เวลาปลาตัวใหญ่แล้วหรือในช่วงเวลาฝนตก ปลาอาจจะออกจากบ่อได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เตรียมเปิดน้ำใส่บ่อเลยค่ะ อ้อที่สำคัญอย่าลืมเอาดินทับผ้าแยงไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปลามันจะลอดออกไปได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้าบ่อปลาของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาดุกมาปล่อยนะคะ ได้มาแล้วค่ะปลาดุกของเราค่ะจำนวน 500 ตัวเลยจ้า พอดีเรามีโอกาสได้เข้าไปในเมืองนะคะ ผ่านทางผ่านก็มีที่เขาขายปลาพันธุ์ปลาดุก เราก็เลยได้แวะซื้อมาค่ะ มาถึงค่ำหน่อยนะคะ เราก็เลยเอามาปล่อยตอนค่ำเลยค่ะ เอาไว้ในถุงกลัวปลาตายนะคะ
ไป โตไวๆนะไอ้เด็กๆไป ไปโตไวๆ ไปเลย
อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกในการเลี้ยงปลาดุกของเรานะคะ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยค่ะ เห็นในคลิปใน YouTube นะคะ เราก็เลยลองสนใจอยากเลี้ยงดูบ้างค่ะ ไว้ทำเป็นอาหารนะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พันธุ์ปลาที่เรานำมาปล่อยนี้ก็เป็นพันธุ์ปลาดุกรัสเซียค่ะ ใครมีข้อเสนอแนะดีๆในการเลี้ยงปลาก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวริศฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ